ไม่ได้น่ารัก เกินกว่าใครไม่เลิศหรู ไปกว่าคนไหนเธอไม่ได้ดีพร้อมแต่เป็นเธอที่ฉันยอม จะให้ใจ จึงฝากเพลงนี้ และหัวใจกับความรัก ที่เก็บไว้และบอกให้เธอรู้ว่าฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ตลอดไป หากได้ยิน เพลงนี้ ให้คิดถึงเรื่องดีๆคิดถึงกันและกันคำว่ารัก ในวันนั้น ฉันยังจำได้ดีและไม่มีวันจางไป เพราะทุกวันมีเธอข้างกาย ไม่ว่าจะยิ้มหัวเราะหรือร้องไห้ เธอทำให้ฉันได้เข้าใจคำว่ารักมันดีเพียงใดในวันนี้ ไม่ได้น่ารักเกินกว่าใครไม่เลิศหรู ไปกว่าคนไหนเธอไม่ได้ดีพร้อมแต่เป็นเธอที่ฉันยอมจะให้ใจ จึงฝากเพลงนี้ และหัวใจกับความรัก ที่เก็บไว้และบอกให้เธอรู้ ว่าฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ตลอดไป ขอบคุณฟ้า ที่ให้ฉัน พบเรื่องราวดีๆให้ฉันได้พบเธออาจมีพลั้ง อาจมีเผลอ ขอให้เธออภัยได้ไหมคนดี เพราะทุกวันมีเธอข้างกาย ไม่ว่าจะยิ้มหัวเราะ หรือร้องไห้เธอทำให้ฉันได้เข้าใจคำว่ารักมันดีเพียงใดในวันนี้ ไม่ได้น่ารัก เกินกว่าใครไม่เลิศหรู ไปกว่าคนไหนเธอไม่ได้ดีพร้อมแต่เป็นเธอที่ฉันยอม จะให้ใจ จึงฝากเพลงนี้ และหัวใจกับความรัก ที่เก็บไว้และบอกให้เธอรู้ ว่าฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ตลอดไป แงะ